ค่ะท่านสมาชิก รู้สึกวันนี้บรรยากาศสลัวสลัวโรแมนติกนะคะ คิดว่าน่าจะเริ่มเร็วสัก สองสามนาทีเพื่อให้เวลาท่านประธานได้ทักทายสมาชิกนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ ศาสตราจารย์สุชาติอินทรประสิทธิ์ค่ะ
ดีครับ ไม่นึกว่าจะส่งข่าว ให้พลพรรคมาได้เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าที่จริงเนี่ยโปรแกรมนี้เนี่ย เริ่มกันมาไม่ถึงอาทิตย์นะครับ อาทิตย์เดียวนะคุณวิภา โทรแจ้งมาว่าอาจารย์สมมาตรเนี่ย จะจะดึงเพชรน้ำหนึ่ง ซึ่ง ผมดูจากประวัติแล้วเนี่ยท่าน ท่านอยู่เมืองนอกนะฮะแต่ท่านไปทำให้ศิริราชจุฬาขอนแก่นเชียงใหม่อะไรต่างๆนะที่รามาเนี่ยนะฮะท่านยังไม่เคย มา มามา อะไรครับแจกจ่าย นะครับสิ่งที่ท่านค้นพบ ไม่ใช่ค้นพบครับสิ่งที่ท่าน เห็น นะครับซึ่งจริงๆมันเป็นความจริงที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะแล้วท่านเห็นแบบที่ไอน์สไตน์เห็นเลยนะครับนะฮะมาคุยให้เราฟังนะครับนะก็เลยต้องจัดอย่างค่อนข้างเป็นสูง นะครับแต่ว่าก็ผมก็เป็นโอกาสดีคนน้อยก็คนไม่มากนะก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวจะได้มีการซักถามอะไรกันได้ได้อย่างเต็มที่นะครับนะเพราะว่าท่าน ศาสตราจารย์นายแพทย์ Kongsak Tanphaichitr เนี่ยที่จริงเนี่ยท่าน ท่านคงจำได้นะครับนามสกุลตันไพจิตรนะใช่ไหมฮะอาจารย์ปรีชาเราอาจารย์วิชัย อาจารย์เดชานะครับนี่บังเอิญเนี่ยท่านไป ท่านไปอยู่ข้างนอกนะครับแล้วท่านไปเป็นศาสตราจารย์นะครับอยู่ที่เซนต์หลุยส์นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันที่เรียนวิทยาศาสตร์นี่นะครับท่าน ท่านเนี่ยสนใจเรื่อง
มันสว่างมากนะ
พุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่าอ๋อเกินไปฮะ
นะฮะผมถามว่าเอ๊ะไปอยู่เมืองนอกก็ตลอดทำไมมาสนใจแต่ว่าท่านสนใจพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กไปถามท่านอีกทีนี้ว่า
ลีนะ
คุณพ่อท่านเนี่ยมีตู้หนังสือ เรื่องพุทธศาสนาอยู่เลย แล้วท่านสนใจแล้วท่านก็บวช นะครับบวชวัดบวรแล้วก็ไปอยู่ท่านท่านมหาบบัวนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านลึกซึ้งทั้งสองด้านวิทยาศาสตร์กับเรื่องของพุทธศาสนาแล้วก็เลยมาเลทว่าวิทยาศาสตร์ทางจิตนี่มันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นตอนซึ่งผมว่าถ้าเกิดเราได้รับรู้เรื่องนี้นะครับเราจะเห็นนะครับความจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น นะฮะที่ความจริงซึ่งมันมีอยู่แล้วซึ่งเราพยายามค้นคว้าสองทางนะครับแต่ท่านเนี่ยจะพยายาม relate สองอย่างท่านเนี่ยสามารถ relate สองอย่างนี้เข้ามาหากันให้เราความเข้าใจเพราะพวกเราเนี่ยพวกที่ พอ basic อยู่ รามามันก็เป็นวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็มีกลุ่มพวกเราที่สนใจทางด้านทางด้านพุทธศาสนาทางด้านจิตนะแต่บางทีเราก็เอ๊ะอะไรมันจะอะไรกันยังไงกันแน่นะครับแต่ท่านจะคุยให้เราฟังในวันนี้นะครับนะก็นับเป็นโชคดีมากเลยนะครับนะฮะยังไงก็ตามนี่นะครับก็เดี๋ยวท่านจะ เล่าทุกอย่างนี้ให้เราฟังนะครับแล้วก็ผมคิดว่าตอนสุดท้ายนี่ท่านคงจะให้โอกาสแต่เราเราได้ซักถาม นะปัญหาหรืออะไรที่ยังค้างคาใจเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะที่จริงก็ก็ผมว่าเรื่องนี้นี่ก็ เนื่องจากว่าท่านเพิ่งไปรับปริญญาทฤษฎีจาก ราชภัฏ สกลนครนะครับซึ่งท่านมี contribution เรื่องนี้ท่านกับทาง ทางมหาวิทยาลัยทางด้านโน้นนะครับก็ท่านมีเวลาไม่มากนักนะครับก็เลยจัดได้วันนี้ก็จัดก็ยังได้สมาชิกมา ว่าก็ก็พอสมควรเลยครับก็ สิ่งที่จะต้องกล่าวอีกทีก็คือว่าคนที่ชักนำมานี่คือคือ ท่านอาจารย์ที่เป็นดองนะครับที่เป็นดองกัน อาจารย์ อาจารย์กรศักดิ์เป็นหลาน เขยของภรรยาอาจารย์สมมาตร นะ เป็นดองกันนะฮะนะ นะผมว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆท่านนะฮะอาจารย์สมมาตรเป็นคนจัดการเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็ นะเรื่องธรรมะนะครับมันก็คล้ายๆว่ามันก็จะ อะไรมันก็กระแสมันถึงกันเรามีโอกาสได้บุญที่จะได้ฟังจากท่านวันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับก็เลยรีบจัดขึ้นมาให้ได้ในวันนี้นะครับนะครับก็ ขอเชิญนะครับท่านอาจารย์ นะเริ่ม
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ผมว่าระหว่างที่ท่านอธิบายอะไรผมคิดว่าท่าน นะก็ดูนะที่คอสติที่เรื่องอะไรต่างๆนี้เยอะแยะมากเลยถ้าเกิดสงสัยตรงไหนนะครับนะฮะยังไม่ชัดเจนก็ขออนุญาตถามอาจารย์เป็นระยะระยะไปนะครับ
เอาเอาตอนจบดีกว่าครับเพราะว่ามันเรื่องมันจะพูดเยอะครับ
เอาตอนจบเลยนะครับ เรื่องมันจะรีละเอียดกันเยอะนะครับโอเคครับ
อ่าอ่า
เอ่อขอรบกวนเวลาท่านสมาชิกนิดหน่อยค่ะ คือท่านวิทยากรมีเอกสารแล้วก็ซีดีที่จะมอบให้กับชมรมพุทธค่ะ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญท่านประธานชมรมพุทธรองศาสตราจารย์ดรพันวดีพุทธวัฒนะรับมอบด้วยค่ะ
อ่า
สวัสดี
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์วิชัยนะคะ
ก็เหรอครับ
เป็น Amazing อาจารย์ค่ะ
อ่าก็
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องมอบอีกรอบ
ไม่เป็นไร
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรนะคะ
ชม ชมครับ สวัสดีนะครับ ก็นั่งตามสบายก็แต่อย่าหลับนะครับ <laughs> ทำไมมาพูดเรื่องวิทยาศาสตร์ทางจิต ความจริงมันเป็นเรื่องของพุทธนะฮะ ผมไปบรรยายนี่ที่ ร้อยปีชาตกาลของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภที่ หอ จดหมายเหตุหลวงพ่อพุทธทาสที่สวนรถไฟเมื่อวันอาทิตย์เรื่องเดียวกันนี้นะฮะ ที่เห็นเมื่อกี้เป็น fractal geometry นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีพูด คนเราเนี่ยก็มี อยู่ด้วยความ อยากได้อำนาจ อยากได้ความอยาก ความโลภความโกรธ แล้วก็ความหลง หลงตนลืมตัวนี่แหละ คนเราก็เลยทุกข์เพราะความคิด หลวงพ่อเทียนก็ยืนยันตรงนี้หลวงปู่ดูลก็พูดเหมือนกัน ท่านบอกว่าคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต้องหยุดคิดถึงจะรู้แต่ก็ต้องอาศัยคิดจึงจะรู้ คนเราไม่รู้ตัวว่ากำลังหลงติดอยู่ใต้อำนาจของความคิด นะฮะก็เพราะไม่เคยฝึกสติก็ไม่เคยเห็นความคิดตอนเลยตกเป็นทาสความคิดหลงตนลืมตัว มัวแต่สำแดงออกซึ่งความโลภโกรธหลง นะฮะ ก็เลยหลงกายลืมใจ มันเรื่องของหลงกันเลย ปุถุชนนะผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่มีการอบรมจิตภาวนานี่เป็นพุทธพจน์นะ สติความรู้สึกตัวจึงสำคัญยิ่งทำให้เรารู้เท่าทันว่ากำลังคิดอยู่โดยไม่ได้โดยไม่เข้าไปในความคิดต่างกันมากนะฮะเห็นความคิดกับกำลังคิดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน กำลังคิดเราอยู่ในความคิดเราไม่รู้ว่าเรากำลังคิดแล้วเราจะออกมาทางโลภโกรธหลงแต่ถ้าเราเห็นว่ามันกำลังคิดอยู่เนี่ยเราจะออกมาจากความคิด ท่านอาจารย์โกวิทเขมนันทะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติและนักเขียนอมตะ เมื่อสองปีก่อนเนี่ย ท่านบอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องความคิด นะครับ พระศาสดาทรงสอนไว้ว่ามีอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระสัชชิ เมื่อพระสารีบุตรไปเจอเนี่ยเป็นปริพาชก ก็ถามว่าใครเป็นอาจารย์ท่านท่านบอกว่าธรรมใดเลยธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ อริยสัจสี่มาทบทวนกันอีกทีอันนี้ อริยสัจสี่แห่งจิตโดยย่อนะฮะ มันจะมีเหตุและผลอยู่ในตัวของมันเอง อย่างข้อสองนี่เป็นเหตุของข้อหนึ่งคือสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะจิตส่งออกนอก ผลจากจิตส่งออกนอกเนี่ยคือเป็นทุกข์คือเป็นผลละเป็นอริยสัจข้อแรกทุกขอริยสัจ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งนี่เป็นมรรคคือเป็นเหตุแห่งการดับทุกข์ ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเนี่ยคือนิโรธเป็นผล การดับทุกข์เพราะฉะนั้นที่พระสัจฉิบอกก็บอกคือเหตุและผลนี่แหละถ้าจะดับธรรมเหล่านั้นได้ถ้าเห็นเหตุ หลวงปู่ดูลย์อตุโลพูดเอาไว้อย่างนี้ คนเราเนี่ยก็เหมือนไอซ์เบิร์กนะฮะ คือส่วนที่ปรากฏเนี่ยน้อยมากคือส่วนกายเราเนี่ยหรือรูปแต่ส่วนที่มันลึกซึ้งก็คือนามและจิตเนี่ยมันเจ็ดแปดส่วนอยู่ข้างล่าง นะฮะอยู่ใต้น้ำ เราไม่เห็น ทางพุทธเรียกว่ารูปและนามหรือกายและจิตเนี่ย ก็คือขันธ์ห้าหรือบุคคลตัวตนเราเขาประกอบด้วยรูป แล้วก็ประกอบด้วยจิตหรือวิญญาณ นะฮะ แล้วมีเวทนาคือ feeling ความรู้สึกเนี่ยสุขทุกข์ไม่สบายสบายหรือกลางๆหรือสังขารความคิดปรุงแต่งขึ้นขึ้นชื่อว่าความคิดมันก็ปรุงนั่นแหละนะฮะแล้วก็ธรรมหรือธรรมที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงด้วยความคิดเนี่ย หรือมันมีเหตุและผลต่อกันสัญญาก็คือหมายรู้จำได้ นะสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเจตสิกคืออาการของจิต วิญญาณเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเวทนาสัญญาสังขาร นี่มันก็เกิดเป็นขันธ์ห้ารวมเป็นขันธ์ห้า เป็นปรมัตถสัจจะแต่ว่าเราสมมุติกันว่าเป็นบุคคลตัวตนเราเขาเป็นสมมุติสัจจะก็เกิดเป็นทุกข์เพราะว่าเราไปถือว่าที่เราท่องสวดกันนะอริยสัจข้อแรกนะฮะเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ได้สิ่งที่ไม่อยากได้ก็เป็นทุกข์ไม่ได้สิ่งที่อยากได้ก็เป็นทุกข์นะฮะโสกปริเทวะเป็นทุกข์ ไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นทุกข์สรุปโดยย่อขันธ์ห้าขันธ์ห้าอันเป็นไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นคือทุกข์ปัญจุปาทานักขันธาทุกขาคืออันนี้แหละฮะ เราไปยึดว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่เราบอก อันนี้พระศาสดาก็ให้วิธีที่จะเห็นมันนะ เราก็เห็นแต่กายจิตเราไม่เห็น แต่มันเห็นได้ด้วยมหาสติปัฏฐานสี่คือใช้สติเนี่ย หรือความสัญญาบริสุทธิ์ pure perception เนี่ย สามารถเห็นทั้งกายเวทนาจิตธรรมได้ ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรสติปัฏฐานสี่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 หมวดคือกายเวทนาจิตธรรม ให้เห็นความรู้สึกตัวสวสังเวทนาคือรู้ซื่อๆนะฮะภาษาพระก็จะเห็นนิพพานได้ นะฮะ เป็นปรมัตถธรรมสี่ซึ่งประกอบด้วย จิตนะจิตเจตสิกรูป และนิพพาน เป็นสี่แต่คนธรรมดาจะเห็นแค่แค่สามคือจิตก็คือจิตเจตสิกและรูปปุถุชนเห็นได้แค่นี้พระอรหันต์เห็นนิพพานด้วย นะที่เขาเรียกว่าสภาวะธรรมที่ท่านฟังธรรมบรรยายครับบอกสภาวะธรรมสภาวะธรรมก็คือปรมัตถธรรมสี่นี่แหละ อย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นสภาวะธรรมสี่ นะฮะคือคนเราเห็นปุถุชนเห็นแค่โลกียะสามอย่างนี้ถ้าพระอรหันต์นี่จะเห็นโลกิโลกุตระก็คือเห็นนิพพาน อันนี้ก็เป็นทุกขอริยสัจคือปัญจุปาทานขันธาทุกขา ขันธ์ห้าเป็นไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนเนี่ยคือทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทก็คือ อิทัปปัจจยตาหรือ dependent arising เป็นกงกรรมของชีวิตกงเกวียนของความคิดทั้งหมดเป็นเรื่องความคิดเนี่ยอวิชชาคือไม่รู้ความจริงเกิดสังขารมโนวิญญาณรับปรุงแต่งเกิดภาพหล่อเรียกว่ามโนภาพนะฮะเกิดสลายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปาทาน เกิดภพ กรรมภพนะกรรมภพหรือจุลภพนี่แหละ ชาติไม่ไม่ใช่ว่าภพนี้ภพหน้านะ ชรามรณะโสกปริเทวะคือความแก่ของความคิดมรณะความสุขงอมของความคิดก็เกิดเศร้าโศกพิไรรำพันอยากได้รถคันนี้อยากได้เสื้อตรงนี้รองเท้าคู่นี้คนอื่นเอาไปกินแล้วโศกปริเทวะ เดี๋ยววนเวียนไปหาร้านใหม่ก็ได้เอาอีกร้านหนึ่ง ถ้าเกิดความหลงไม่รู้ตัว ก็ทำให้เกิดสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ ก็เกิดอัตตาตัวตนขึ้นมา อัตตาตัวตนนะฮะ แต่เกิดความรู้สึกตัวแล้วเป็นยังไง มันหยุดได้เป็นนิโรธเลยเพราะมันสายดับเลย เมื่อกี้มันสายเกิดนะฮะสายดับ ดับความคิดดับอัตตา นะฮะเห็นอนัตตา เห็นนิพพานเลย เห็นนิพพาน ที่พระศาสดาก็สอนไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละเมื่อกี้เราพูดเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทนะ dependent arising นะวัฏจักรแล้วก็พูดถึงสีเขียวในขันธ์ห้า ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราพูดแล้วถ้าเปิด มหาสติปัฏฐานสี่ก็คือสีแดงเนี่ย สีแดง กายเวทนาจิตธรรม หรือถ้าเผื่อว่า อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคหรือปรมัตถสัจจะสี่ก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพานนะฮะแล้วถ้ามีเราไม่เห็นก็เกิดโลภโลภโกรธหลงเนี่ยทำให้เราเกิดอวิชชาเพราะไม่รู้ความจริง ก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้พระพุทธเจ้าถึงต้องสอนหลายแง่หลายมุมมากเพื่ออะไรให้เห็นสิ่งพวกนี้ถ้าในด้านธรรมก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะเวทนาซึ่งเราจะพูดต่อไป วิธีปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งหลับตาอย่างเดียวนะ ที่จริงแล้วมันควรลืมตาด้วยแต่ว่าลืมมองต่ำๆสักเม็ดหนึ่ง นะฮะจะได้เห็นภายนอกเพราะหลับตาทันทีมันก็คิดเลย ไปนั่งวิปัสสนาเห็นหน้านิ้วคิ้วขมวดรู้ว่าเขากำลังคิดไม่ต้องถามก็แล้ว เราดูเฉยๆก็รู้แล้ว <laughs> จริงๆแล้วหลวงพ่อเทียนท่านบอกว่าให้ทำตัวเสมือนอยู่ปากถ้ำ นะฮะ แล้วในพระสูตรเนี่ยพระสติปัฏฐานสี่ท่านบอกไม่ว่าจะเป็นหน่วยหมวดกายเวทนาหรือจิตหรือธรรมเนี่ยท่านบอกว่าให้รู้ทั้งภายในและภายนอกท่านบอกให้รู้ภายในรู้ภายนอกรู้ทั้งภายในและภายนอกไม่ว่าจะเป็นหน่วยหมวดกายเวทนาหรือจิตหรือธรรมเนี่ย ทำไมต้องอย่างนั้นเพราะถ้ารู้นอกตัวไปไกลเนี่ย มันเกิดเผลอแล้ว จิตมันหลงอ่ะมันหลุดออกไปอยู่ข้างนอกมีความสุขข้างนอกอยากจะไปงานนะอยากจะไปฟังเลคเชอร์อยากไปนู่นไม่ได้ดูตัวใจเราละ ไม่ได้ดูใจของเราเองไปอยู่นอกถ้ำนู่นไปอยู่ความสุขภายนอกโลกียธรรม นะ หรือไปเพ่งอยู่ภายในภายในถ้ำพวกที่เข้าฌานนานนับเดือนเนี่ยไปเพ่งอยู่แล้วบางทีปวดหัวนะ นั่งวิปัสสนา ไม่ใช่หรอกฮะกำลังทำสมถกรรมฐานวิปัสสนามันแค่ให้รู้ซื่อๆเสมือนอยู่ปากถ้ำหลวงพ่อเทียนท่านบอกคือรู้ทั้งภายในและภายนอก ท่านบอกว่ารู้ภายนอกแค่สามส่วน รู้ภายใน เจ็ดส่วนไม่ใช่รู้ภายนอกไปนั้นนะรู้ภายนอกของกายเราเช่นการเคลื่อนไหวท่านจะสอนสร้างจังหวะ การเคลื่อนไหวของกาย หรือการทรงตัวอย่างคุณนั่งอยู่ก็รู้ proprioceptive sense เป็นการรู้ภายใน ไม่ใช่ไปรู้ที่อื่นด้วยไม่ใช่รู้ใจคนอื่นเขาด้วยเพราะเพราะในพระสูตรจะแปลอย่างนั้นซึ่งไม่ถูกต้องนะเพราะมันแปลตามกันมาก็ไปรู้คนอื่นใจคนอื่นไม่ถูกมันรู้ภายนอกของเราเนี่ยเช่นเราโบกมือเคลื่อนไหวเราก็รู้รู้ภายในเรานั่งอยู่หรือยืนอยู่เดินอยู่เราไม่ล้มเพราะอะไรเพราะเรารู้ หรือความสบายความไม่สบายเวทนาอันนั้นเป็นกายหรือการอันนี้ภายนอกภายในก็คือสุขทุกข์หรือกลางๆเป็นเวทนา ไอน์สไตน์เขามองว่ายังไงเลยในในมุมมองของชีวิต เขาบอกว่าสถานการณ์ของพวกเราเนี่ยบนโลกนี้ ค่อนข้างจะประหลาดนะพวกเรามาปรากฏขึ้นที่นี่ โดยที่ไม่ได้สมัครใจมาและแถมยังมาโดยไม่รับคำเชื้อเชิญด้วย แล้วมาอยู่เพียงชั่วขณะ ระยะสั้นๆเนี่ยโดยไม่ทราบว่ามาทำอะไร นะ มาเพื่ออะไรแล้วผมแค่นี้ก็เป็น เพียงพอที่จะพอชวนสนเท่สงสัยในความลี้ลับของข้อนี้สะกดผิดไปหน่อย เพราะฉะนั้นโลกคืออะไรโลกที่เรามาปรากฏอยู่เนี้ยหรือสังสารวัฏ พระศาสดาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าที่แทนที่จะบอกว่าโลกคือปฐพีใช่ไหมท่านบอกสังขารโลก เริ่มด้วยสังขารโลกคืออะไร thought formation conditioning เช่น Professor Morrie Schwartz บางคนจะได้เคยอ่านว่า Tuesday with Morrie เนี่ยที่ Mitch Albrecht เขาไปเขียนไว้เขาเป็น professor เก่าเขาไปหาทุกทุกวันอังคารแล้วก็ได้เรียนรู้จาก professor คนนี้ที่ Brandeis University เขากำลังตายด้วย Lou Gehrig disease หรือ amyotrophic lateral sclerosis เขาไม่สามารถที่จะใส่แว่นเนี่ยใส่ไม่เข้าเพราะมันร่วงอยู่เรื่อย ได้แค่ ดูดด้วยหลอด นี่หลังจากสัมภาษณ์สองอาทิตย์เขาก็ตาย เท็ดคอปโปเขาเป็น anchorman ของ เอ บี ซี เขาไปถามว่าไหนวันนี้สดชื่นในข้างนอกอากาศสดชื่นมองไปเห็นที่ park มีวงดนตรีเล่นอยู่อยากจะถามทัศนะของอาจารย์ว่า โลกที่สดใสอย่างเงี้ยอาจารย์เห็นเป็นยังไง เขาบอกโลกของผมน่ะเหรอ คือสิ่งที่ผมเห็นในห้องสมุดที่เขาอุ้มมานอนเนี่ย กับที่ผมเห็นที่อยู่หน้าต่างข้างหน้าเนี่ย นี่คือโลกของผมแล้วก็เป็นอย่างนั้นสำหรับทุกคนด้วยนะอันนี้เราบังเอิญเราเดินได้แล้วก็โลกเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็ไม่เห็นสิ่งอย่างเงี้ย นี่เขา